แสงสว่างปิง
ก็อันนี้เพิ่นนอนเพิ่นแล่ลิ้นอยู่นั่น
ปิงจับเลย
บ่จับไปแล้วมันบ่มีนะ แต่ก็
บ่ย้านเลยเพิ่นผู้นี้
มันยังตอนเพิ่นใส่ต่อตอนชีวิตแห่งแตกละปีกนี่มันอยู่ในไม้เลยค่ะน้อยจับก็ขึ้นมาใกล้ที่บุ
พอไปแต่ย่านแท้
บ่แล้วแต่ก็มีกบตัวง่ายนะอีแม่เห็นแล้วมาตักอุ่น
มีครบเสพหมดเลย มีทั้งปลาทั้งปิงทั้งกบ
หน่อยแม่ขาน้อยเพิ่นมาตักน้ำอุ่นเช้าแล้วเพิ่นเห็น เพิ่นเอาบ่ได้มันลงลิฟต์ลงไปในบ่อน่ะ
ตัวใหญ่บ่
โดย
ทำไร
ไหนอะไรของพี่ล่ะ
น้ำผ่ามือพวก
โดย
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคนเนาะก็ยินดีต้อนรับช่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ยโดยตอนนี้ทั้งแม่น้องน้ำผิงก็ยืนอยู่เฮือนของสาวต้อเนาะทั้งนักเด็กเพิ่นสิไปตักน้ำแล้วก็ส่วนสาวบุญไปเบิ่งน้ำสร้างไกลบ่กล้าน้ำสร้าง ใกล้ๆโอ้ ไปเบิ่งไปไปเบิ่งน้ำสร้างที่ว่าเพิ่นมาใส่มาหยัง ไปได้สิไปน้ำบ่เจ้าวะ น้ำสั่ง แบบ ทนทานไปพี่น้องเลยใช่กินตลอดปีตลอดชาติเพิ่นว่า แล้วก็บ่ได้บก กินอยู่นี่ตลอดบ่แสงสว่าง ยามแลงได้ซะนาง
อยากกินน้ำดิ
ฮะ ยามแลงก็กินอยู่นี่
แต่น้ำบ่
มันเป็นน้ำบ่ แม่น โหย่างก่อนเลย โอ้จากเขื่อนเพิ่นย่างมานี่ก็ เหิงเติบไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ย เป็นขี้ดินทรายซ้ำยาง เอาก็ยางไว้แท้ผู้ผา ใช้อยู่ใช้น้ำสางเจ้านี่ท่อที่เพิ่นเอาไปใช้นางนี่ เพิ่นเน่งท่อที่ไปใช้นี่
ของป้า ใส่น้ำหนัก
ฮะ ไปน้ำสางนะเพิ่นเอาไปใช้นี่นะ
ใส่น้ำ
นายน้ำไปใช้ อยู่เพื่อนป้าผู้ โอ้เพิ่นเอาอะไรจุ่มบ่ ป้าต้องทางไปกะ
เป่าทางไปให้
มันลกไปบ่ได้บ่
หนวดมันลง
ป้าด ฉันจะเพิ่งตักได้ชาวทะเบิ่งให้ชาวเบิ่งนี่เด้อ โอ้ ปุ้ยบืนขึ้นท่าได้กับพอแห้ง มันเป็นน้ำค่ำอ่ะนี่
ทางไปทางไปทางไหน เอาดิ เฮ้ย
โอ้ เพิ่นใช้ท่อบ่นาง เดี๋ยวเบิ่งก่อนใช้ชาวสิไปทางไหนบัดนี้
ว่
ขวมพี่เลย
ทาง
อันนี้สายไฟนี่สายไฟกับท่อนี่มาจากเฮือนไผก็ผู้พา
มาจากเพื่อนไปเลย
เฮือนป้าที่ข้างเฮือนเจ้านะ
โดย
เอาเพิ่นบ่ได้หามบ่เฮาเอาอะไรใส่
เพิ่นบ่ได้ห้า
แล้วล่ะเด้อเด้อสาวสิไปเด้อ
ออกแก้ม
เอ้ยเอ้ย โอ้น้ำ คักอีนี่นี่ตัวนั้นเด้อซะ
นั่นน้ำ ของวัดนั่น
อันนี้ของวัด
เขายังพ่อ
ท่ อขึ้นวัดบ่นี่นะ
โดย
ของยาพ่อของยาพ่อต่างหากเลย
โดย
อ๋อตัว น้ำใสดีนี่
มันออกมาตลอดเลย
ออกมาตลอดเลย
โดย
โอ้มันเป็นเพิ่นเอิ้นน้ำหยังครับ
บอก
น้ำบ่อ
ตักถึงนี่ที่มือ
มาจะตักอะไรเอาคุจุ่มเลยบ่ เขาล้างก้นมันก่อนบ่ ล้างอยู่หันเลย
น้ำมันไหล
อ๋อ อ๋อ เปลี่ยนเอา
คักอยู่
ใส่สว่างหาบได้บ่เจ้าเอาบ่คู่น้อย
เอ้า
มาบัดหน้าสิตักอันชื่อคู่น้อยมาให้เด้อ
โดย
เออ บัดได้เฮือนเจ้าน่ะมีหาบเดียวนี่บ่หาม
โดย
อันนั้นน่ะคู่หาบมันได้มีหาบเดียวนี่ โอ้
โง่คนรับ
เออ เอามายืนพี่ก้อนบัดนี้สาวสิถาม อันนี้หั่นมันมีแบบมีบ่ปีบางปีแล้วมันบกเคยบกอยู่บ่
บ่เคย มีแต่ไหลออกตลอด
ไหลออกตลอด
เลย
น้ำมาจากไสอันนี้น่ะน้ำคำนี่ไหลออกมาจากไสอยู่ถ้ำอยู่โพนนี่
โดย มันอยู่ถ้ำแต่เก่ามันเป็นหนองมัน
หืม
แต่เก่ามันเป็นหนอง
เอาอันนี้คือเพียงซะ
มันเพิ่นพุดนำเพิ่นพุดแล้วเพิ่นเอาท่อใส่ Oh my god
โอ้ยกี้ชาวบ้านหั่นใช้น้ำนองบ่ตะกี้นะ
โดย
โอ้ ใช้น้ำนองนะบัดนี้ไอ้เพิ่นเอาท่อใส่แล้วเพิ่นได้ถม
เพิ่นเลยตัดมันนั้น
นึกว่าต้องมี คนไหนมีเงินก็ซื้อท่อเน่งไป
ชื่ออะไรไปซื้อ
เอาลายจุ่มลง มาด้านหันของวัดได้เฉพาะเลยทางนะ
โอ้
เพิ่นปิดฝาปิดไว้ อันนี้น่ะคนในบ้านใส่นี่จักเพื่อนหำมาใส่อยู่ในสางนี่
สามเพื่อน
สามเพื่อนเอาทางในบ้านเพิ่นบ่ได้มาใส่บ่
ใช่เลยใช่ใช่ใช่หลังนี้ เรา เล่าน้ำลง เป็นน้ำเยอะแห้งเพื่อนเลยบอยมา เก่าเป็นกระจับ
แบบแต่ละมื้อแต่ละปีนี่บ่ค่อยบอกจักเทื่อตั้งแต่เจ้าเกิดมาเจ้าเห็นบ่น้ำสางนี่
เห็น
เห็นเลย ตะกี้นั่นเป็นน้องว่าตรงนี้เป็นน้องแบบตะนง
โอ้แล้วเพิ่นถมบ่
วันนี้เพิ่นเอาท่อมาใส่แล้วเพิ่นก็ได้ทมบ่หำ
น้ำสร้างกว้าง กว้างกว่านั้น ตอนนั้นก็มีปลาหลาย
มีปลาอีก
เลยปลาข้อ
ปลาคอ แล้วก็เอาน้ำกินอยู่นี่แล้วก็ใส่ก็อยู่นี่ ตอนมีปลาไหน
โดย
โหดดีดิ บ่ข้าวว่ะสะ บ่ข้าว
นี่คุณยังเป็นน้องอยู่พุ่นเนาะ
น้องผู้ ชุดเด้งเลย
แม่น้องหาบขึ้นนี่บ่นี่
โคกพุ่น
อ๋อ
ยามบางเทื่ออากะผ้าคู่ตกอะไร
ฮะ
ยามบางเทื่ออากะผ้าคู่ตกอะไร
พาคู่ตก
ตกโค ลองแตะ
เออเอาวน
แตะเลย
แตกเลย
โอ้
มื้อหนึ่งเจ้าหาบน้ำซอยแม่นี่จักหาบ
สองหาบ
ฮะ
ห้า
ห้า หาบดิ
ตอนเช้าก็ห้า ตอนแรงกับมันเกิดกับสามสี่ สอง ตอนเช้าชอบลอยขึ้นเอาได้เป็นสองหดพัก
ตอนเช้าสอง ตอนเว้นหาบหนึ่ง ตอนแรงสอง เมื่อได้เฮือนนี่มีคู่หาบไปสินี่มีจักคู่
คู่เดียว
มีเท่านี้ แสงสว่างยังได้คู่น้อย
เจ๋ย มันก็ยังหาบมันหาบว่าได้คือไง
เบิ่งนะบาเจ้าบ่ฮะบ่ล่ะเบิ่งดูบาเจ้าหาบน้ำน่ะมันบ่เบ่งบ่ อ๋อจนแดงเนี่ย หาบขึ้นท่าสูงบ่สูงผู้เบิ่งมายืนทางนี้ บางทีเคยขึ้นอยู่บ่บางนี้ เคยขึ้นอยู่บ่ บ่เคยขึ้น มีแต่ขึ้นท่านั่น ป้าพ่อ
มันสิสูง
พ่อจะพากันแบ่งดีๆแน่ท่า
ไปตามโลกหกอันนี้ก็เจ้ามันแปลง
แล้วคือบ่พากันแปลงใช่
มันแปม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  แปม บ่แปลง
อืม มาเบิ่งสาวสิใส่ไม้เจ้านี่มะเดี๋ยวเราเจ้าบอกมาบ่ได้ยินเนี่ยมาหาสาวดู โอเค เดี๋ยวบ่โอเค พาสาวยางเบิ่งดูหนองอะนะ
เป็นน้องร่วมอ่ะนี่
หนองรวม
โดย
เพิ่นปล่อยปลาอยู่บ่หนองรวม
บ่แล้วมีแต่เพิ่นหาปลากระดุกปลาข้อ
ได้อยู่บ่หากะครับ
ได้ ยำแต่เก่าได้เพิ่นได้แล้วเพิ่นได้ปีกายนี่ยำไปแล้วมันมีน้ำบ่อมันเลยเป็นหนองง่าย
ดกอยู่บ่นี่นะ
โดยเลิก
มันคือมันคือ
ปีงกระหลาย
ฮะ
ปีงกระหลาย
หัวบ่เป็นตาย้านแท้
โอ้อะไรหลังกันน้อยลุบๆเลย
บ่
โดย
ฮู้จังได๋ว่าปิงหลาย
กันน้อยลงไปเอาผักกระจอก
แต่ก็คนน้อยสอนนี่ก็เลยฮู้
ปูสามพีก็มี
โอ้พักยังนี่นะบักละ
ผักกันจอง
กระจอก
เนี่ยเล็ดมาให้ชาวมึงด้วย ถึงสว่าง
เดี๋ยวเมื่อเลยเด้อนี่
<laughs> ห่าวด้วยจะห่าวได้อยู่บ่ เห็นแต่น้องแต่ครูน้องสิแตกเลยเนาะ
โอ้หนักว่ะ เมื่อได้ป่ะนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่ต้องมีเอาบ้างแน่ยงพี่นี่มีน้องพักกันจอง
เนี่ยว่าจะอึด
ต้มกินกับแจ่วได้เลย
บ่
โดย
ต้มกับแจ่วแซ่บบ่ แซ่บ แซ่บฉันบ่ปิ้งไก่ ตัวใดปิ้งไก่ตัวใดแซ่บ
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
โอ้
ปิ้งลายพุ่นน่ะน้องนี่
ฮะ ปิง
ผู้พาว่าลงเอาพักกันจองแล่นเป็น พอดบ่10 ตัว
อ๋อโอ้นี่บ่พักกันจองนี่บ่
เพราะว่า ได้โดนนะได้มันจับขน้อยนี่เต็มมันแล้วนี่ห้าโตจับแข็งเลย้
ต้นมันนี่บ่ โอ
เพิ่งมาได้
โอ้เรื่องนะเมื่อวานนี่แหละล่ะเอาพักแว่น อยู่ข้างพวก
เมื่อวานนี้
เลย
ว่าไปแต่ย่านแท้ <laughs> ข้างหน้าหาโตเลย ปิงยัง
ปิง
ปิงตัวใหญ่บ่คือตัวน้อยบ่
ตัวน้อย
ปิงเสียน
เออปิงเซียน
ๆปิงเสียนปิงเข็ม
เข็ม โอ้นี่นะพี่น่ะมันก็มีลายอยู่พี่
ใช้บังด้วยหัน
นี่เนาะ
ชุมเจ้ามาหาพักอยู่พี่บ่มือกินนะ
เลย
อ๋อ
เอาบอนพ่อมืออ้อม
เอาบอนเมื่อออมบอนนี่เอาออมได้บอกละ
อ้อมได้มันเป็นบอนหวาน
คันบนทาง้เพื่อคัน
โอ
มันคันกินมันคันคอ
คันคอ
ตัวไหนตัวนั้นนะ
โดย
โอ้นี่เด้
ตัวนี้นั่นได้ป่ะ
นี่นะพักกันจอมน่ะ
แม่น
บอลหวาน
ลายช่ำน่ะ
โอ้แม่นแหละบอล
อันนี้ เพิ่นห่วงอยู่ว่าบอนนี่ล่ะ
บ่
เพิ่นบ่ได้ห่วง
โดย
มันเป็นบอนไผ
ได้เป็นบอลแม่เพื่อนข้างๆเลยเพื่อนหลังนี้เลย
โอ้เพิ่นว่าสมมุติว่าอยากเอามาออมได้
โดย
บอลอันนี้มันกินได้เนี่ย
บอนหวานมันเป็นบอนคัน
ไม่เหมือนกัน
เป็นยอดใหญ่ๆ
โต เจ้าเริ่มหาบน้ำนี่ตั้งแต่เจ้าจักปีผู้ผา
เออ
9 ปี
มันแบบเดียวกันบ่
ตั้งแต่เจ้า9 ปี
โดยบางเทื่อก็แต่ก็8
โต
ปี
8 ปีหาบน้ำช่วยแม่ได้
โดย
โต
น้องนี่นั่นเป็นแสงสว่าง มันแบบเดียวกันบ่กับตัวด้านในน่ะ
โดย
อืม
เดียวกัน
แอออกมานี่เนาะ
ยอดมันลงมุกง่ายเห็นนะ
มีปิงอยู่บ่ตัวนี้
บ่เราบ่เห็นมันจับ <laughs> จับ
น้องตัวนั้นบ่มีปิงนะ
โดย มันต่อกันนี่นะบางเทื่อมันก็ดึกขึ้นมา
อ๋อ ไปบ่ลงแข่งกันบ่ วาย
นี่แต่ว่า ขนาดทึกวิ่งจับได้หนึ่งก็เหลือละ
มันน่ะคือเป็นจับมา
บ่
แต่ก็น้ำช้างก็มีปีงนี่ตัวใหญ่
ฮะ
และน้ำช้างมันก็มีได้ปี
ทำสร้างที่เจ้าเมื่อกินนี่
โดย
โดย
เอา
แต่เก่าแต่เดี๋ยวนี้จะได้บ่เห็นละ
อ๋อ
มันจับมันนี่ มันเหลือละ
แหละเลย
มัน
มันลั่นนี่
มันบ่ ไข่ใส่อันนั่น
มันบ่ไข่ใช่น้ำบ่สะหาม เมื่อกินมันบ่อันตรายบ่
บ่
ตอนนี้บ่อยู่บัดว่าพายไว้มื้อหน้าอนาคตมื้อหน้าผมบ่ได้ต้มบ่น้ำนะ
แม่น
กินสดๆเลย
โดย
เออ มันบ่ดีได้กินน้ำแบบนี้นะ
แม่น
ป้าย่างไปเบิ่งน้องผู้ใดสิขโมยอันหาบน้ำเมื่อใด
<laughs> หามันหักกันขึ้นมา
เบิ่ง
เจ้าลองเบิ่งบ่
ปิง ปิงอันอยู่ใช้อยู่ในอันบ่อนบ่หรือว่าอยู่น้ำตามนี่
ได้ตามไหมอ่ะ
โอ้ยตามข้างนอกนี่
โดย
ข้างนอกมันก็สิ
วันนี้ตอนเพิ่นใส่ท่อเอาตัวทับอิฐ
อันนั้นแล้วเวลาน้ำลงน้ำบ่ได้ท่วมบ่นี่ น้ำท่วมบ่
แค่เยื่อก็คือเนี่ยแหละ
ยามหน้าน้ำท่วมบ่หำ
บ่
ไม่ท่วม
โดย
โอ้
นี่จะเป็นแบบนี้ล่ะ
ใส่สบางปิง <laughs>
ก็ในเพิ่นนอนเพิ่นแล่ลิ้นนี่นะ
ปิงจับเลย
บ่จับไปแล้วมันมีนะ แต่ก็
บ่ย้านเลยเพิ่นผู้นี้
มันยำตอนเพิ่นใส่ต่อตอนชีวิตแห่งแตกละปีกมันอยู่ในไม้นี่ค่ะน้อยจับก็ขึ้นมาใกล้ที่บุ
หลาย
พอไปแต่ย่านแท้
ไม่หลายคน
เพิ่นใส่จักคอนี่หำ
ใช่นี่ จักอะไร โถ
ตัวเดียว ใครเลยพ่อนุ่งหมูกัน
เลิกเติบบ่น่ะ
ยางแห้งได้ถึงน้ำนะคะ พากันมาพี่ไป
อย่าวิ่ง
เลิกเติบอยู่บ่นี่
เลิกอยู่บ่
โดย
ท่วมบ่หัว
พอเห็น บ่นะ
ไม่ได้ท่วม
<laughs> ขนาดไปลองเบิ่งก่อนฉัน
เดี๋ยวชองมันคักได้ไหมตกได้
บ่แล้วแต่เก้ามีกบตัวไงนะอีแม่เห็นแล้วมาตักอุ่น
มีครบเสพหมดเลย
เนาะ
มีทั้งปลาทั้งปิงทั้งกบ
หน่อยแม่ขาน้อยเพิ่นมาตักน้ำอุ่นเช้าแล้วเพิ่นเห็น เพิ่นเอาบ่ได้มันลงลิฟต์ลงไปในบ่อน่ะ
ตัวใหญ่บ่
โดย
ทำไร
ไงอะไรทำพี่ล่ะ
น้ำผ่ามือพวก
โดย
เพราะว่ามาสามคนน่ะสาวสิถาม เอาพี่ฮัม สมมติว่า ให้ชุมเจ้าเลือกในสามคนอันนี้ในสามนี่ถ้ามีผู้ใหญ่ช่วยชุมเจ้าสิเลือกหยัง
ฮะ
ลองเลือกก่อนดูเป็นหน้าก่อน
เดี๋ยว
บ่
เดี๋ยวกูไปเลือก
สมมติว่าเด้อมีผู้ใหญ่นี่สิให้เจ้าเลือกนี่ระหว่างไฟฟ้าแล้วก็น้ำสร้าง น้ำหยวมมันนี่เจ้าสิเลือกหยัง
เอาไฟฟ้า
ไฟฟ้า
โดยโนโนยามกลางคืน
ยังกลางคืนน่ะบ่เห็นหุง
โดย
อยากได้แสงสว่างก่อน
โดย
นี่เด้เอาไปดวงหนึ่งนี่
แล้ววันนี้ถามแสงสว่างบัดนี้ ระหว่างไฟฟ้ากับน้ำสร้างเจ้าสิเอาหยัง
เอาให้พระ
เอาไฟฟ้าคือกัน
ด้วย
พ่อหยังไฟฟ้า ย่านหยัง
ได้ผีเดี๋ยวมือตัวเห็น้
โอ มันมืดอะย่านผี
เลย
โอ้แจ่มใสเด้ อยากได้หยัง
โอเคเลยลูก
ฮะ
ไม่โยก
อยากได้นายก
เออน้ำโยก
ไม่โยก
เนี่ย
น้ำสางโยกมาได้น้ำก๊อ้ก
โอ อยากได้น้ำสร้าง
แนวหมู่เพิ่นนี่
โอ้
ไม่โยก
อยากได้น้ำสร้างบ่ฮะจะได้อาบจะได้ขาวบ่
เฮ้ย เป็นยำพลงมาน้ำสางนี่เพื่อขึ้นไปแล้วหามเพิ่นรถ เลย
<laughs>
มาเอาเลย
สาวก็หาสิเห็นน้ำสางชุมเจ้าใส่ตอนนี้แล้วได้ยินแต่ว่าใส่น้ำสางน้ำสาง ครบมีอย่างไรน้ำสางนะเจ้าบอกกินนะ
กบ
ปิงกับกบ
แบบกระป๋า
มีปิงมีกบมีปลา
เลย
โอ้
ว่าแค่ว่านี่ก็คุณลูกเลย
ครบมีครบ
อย่าหยอกกันล่ะอย่าหยอกกัน บัดนี้แต่ละมื้อหันชุมเจ้าน่ะกินข้าวกับหยังหำแต่ละมื้อแม่หายังมาชูกิน
เธอก็กินข้าวแมงช่อนเธอกินกับแจ่ว เจ้า
กินข้าวกับแมงซอน
เลย กับแจ่วกับปูของเธอกะ
อาหารดีสุดนี่คือหยัง
ปิ้งไก่
ไก่
เลย
ไก่นี่คือซื้อเอาหรือว่าไป ขาไก่ที่เฮาเลี้ยง
ซื้อเอา คนมาขายได้กระดูกไก่นี่เลย
ไก่
กระดูกไก่
กระดูกกับกระดูกมันโกนนั้น
ซี่โครงหันบ่
โดย
ซี่โครงไก่พันนะ คือสาวบุญมาสิดีใจบ่
โดย
ดีใจ
โดย
นอนเฮือนใหม่กับเพื่อนเก่าตัวได้ดีกว่ากัน
เงินใหม่
เฮือนใหม่
โดย
บอกให้พ่อเฮ็ดใหม่เด้อผ้ากระจาดมันจังมันบ่เย็นเด้อ
มันใน
โดย
ลมเข้าได้นะเนาะ
โดย
ผู้พานี่ห้องไหนล่ะ
เจ้าล่ะได้ข้าง
บ่เจ้าเฮียนห้องไหน
เฮียนฮะ ห้องป .2
สอง
นี่เด้แสงสีมืดเด้
ของว่าหนึ่ง
ป.1
เขียน
ป้าจะลองหาบังดูหน้ามัน มาเบิ่งมาเอื้อยลองดูหามาตรงนี้
ข่อยลองกินนี่นัก
บ่มึงดูแสงสว่าง อันนี้บ่ควรเฮ็ดตกมื้อนั้นน่ะ
โดย
ตกมื้อใด เมื่อวานนี่บ่
มาซื่นเลย
มื้อคืน
มาซื่น
คืน
มื้อซืน
แตกเลย
เลย
ยังยุ่งบ่ครบเลยเอายุ่ง เบิ่ง โอ้บ่ขึ้นเฮ้ย บ่ขึ้น โอ้บ่ขึ้นดีๆนะกันอ๋อ จะหามได้จังได๋บักล่ะ
เลย
อ๋อน้ำคือมีแต่ขี้คุยแท้นี่บ่มากินนะ
ว่าเรามาเทือกระตองเอา
ตองเอา อ๋อแบบคือสิมีแบบว่าไอ้นั่นได้ว่าทองมีน่ะเนาะ
ไข่นั่นน่ะเนาะ
บอกแม่ต้มเด้อห่ำเด้อ
เลย
โอ้ยบุญบอกว่าให้ต้มเอา เพื่อน้ำก๊อกหยวบยังว่านั่นเนาะ
แม่น
มันแน่น่ะมีแต่ขี้ไข่น้ำเอาตัว
แบบ
บ่ขึ้นเฮ้ยบ่ขึ้นดีๆ
เนาะ น้ำเพิ่น
อาจจะลองมึงดูหาจ้านะ สาวหาวคือบ่ขึ้นเพราะว่าบ่ได้หามาหลายปีเลย อ้าโต
โอ้สิฮักซุงบัดนี้แหละเจ้า
เจ้าไป
คือบ่ ทอกเอาหน่อยๆแน่บ่
คือบ่เอาเทื่อเครื่องหาม
ไปไป
มันบ่ได้หลาย
มันบ่ได้ลาย
โดย
มันบ่แล้ว
แจ่มใสดีไอ้
นี่ดูกัน
ดีไอ้ไว้ไอ้นักน่ะ
โธ่
โอ้บืนเลย อะจึ๊บ
ค่อยๆเด้อครับ
ลาบตึ้มลงหันก็บ่แห้งเลยเบิ่ง
ไปเก้านั้นย่างเที่ยวเช่นนี่
เดี๋ยวเสร็จทั้งหลุม
บัดนี้มันมีขี้ตมแล้วไปเที่ยว
มันนี่
เที่ยวกับไม่ลงไปบ่ได้
มันน้ำคำ มึงแน่บ่ต้องมีเก่งดี
น้องคำอ่ะ
ไปตามมันอันนี้อีก
เป็นหางไม้หักตอกของหางไม้ล่มนี่จักสิว่าจังได ไปเล่นเอ้ยขยังในโตก็ยังหอบเลย โต ลวงน้ำสั่งเรียบร้อยบัดนี้ ป้าสาวผู้พาสาวไม่ล่ะสาวจะได้กลับเลยเด้อ
เลย
พาสาวไปเบิ่งน้ำสั่งขอบใจเด้อ
โดย
เก่งดี
จะได้กลับบ้านเลยเด้อบัดนี้เด้ออันไอ้แสงสว่าง
สบายดีก่อนล่ะ
สบายดี
ไปวันหน้าสาวสิมาใหม่เด้อ โห ขนาดถ้ายางแต่โตยังหอบ
ยังแม่ปวดว่าขาหนึ่งยางบืนขึ้นมา
โอ้สายยางนั่นชายหนึ่งมานี่เนาะ เพื่อนป้านี่ที่ว่าไหลจุ่มนะ หนิ่งมานี่ ไปโอเคเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นเด็กที่ว่า ขยันหามน้ำหามหยังซอยแม่มือละห้าหาบเพิ่นว่า โดยป้าสำหรับคลิปนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยถ้ามีผู้ใหญ่ท่านใดอยากสดซอยเพิ่นเนาะถ้าครอบครัวของสาวต้อก็ติดต่อมาได้เด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดี